สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้รายการผู้พันพาเที่ยว ขี่ไปเที่ยวไปชิมไปกับผู้พันวันนี้ผมพามานะครับเป็นร้าน ขายหมูจุ่มนะครับและขายสุกี้ชื่อร้าน ฮิมล่อง เทพาราม ล่องนี่ก็คือนะครับรำเหมืองนะครับภาษาเหนือนะครับ ฮิมล่องนะครับ ฮิมล่องเทพารามนะครับให้ดูบรรยากาศของร้านเขานะครับ ก็เป็นร้านของพวกพวกกันนะครับ ก็มีหมูจุ่มนะครับสุกี้เบียร์วุ้นด้วยนะครับบรรยากาศร่มรื่นและก็สบายสบายเป็นแบบธรรมชาตินะครับ ดูน้ำไหลนะครับ สบายสบายนะครับร้านก็เป็นแบบ open air นะครับก็มีลูกค้ามาใช้บริการ ค่อนข้างจะมากทยอยเข้ามานะครับ ร้านฮิมล่องนะครับ หรือฮิมล่องนะครับก็คือ ริมคูนะครับ ขายทั้งสุกี้ทั้งหมูจุ่มด้วยนะครับเป็นร้านที่ผม อยากจะเชิญชวนมาทานนะครับเป็นร้านประเภท Clean Food Good Taste นะครับอาหารอร่อยนะครับบรรยากาศเยี่ยมนะครับพามาดูนะครับ บรรยากาศของร้านเขานะครับ คนก็มาใช้บริการค่อนข้างเยอะวันนี้ผมมาด้วยเจ้า Honda ซี ที เอ็กซ์ นะครับเจ็ดร้อยนะครับมาแบบสบายๆมาก็มาอุดหนุนเขานะครับ ราคาเอ่อรายการอาหารที่แนะนำก็จะมีพวกปีกไก่ทอดเกลือนะครับปอเปี๊ยะทอดเอ็นไก่ทอดและกบทอดกระเทียม นะครับพวกนี้นะครับเป็นอาหารที่เป็น signature ของร้านนะครับส่วนรายการอื่นมีเยอะแยะนะครับที่ให้ทานนะครับเป็นประเภทหมูจุ่ม แล้วก็เป็นสุกี้ยากี้นะครับก็สามารถที่มานั่งนะครับโซนอาจจะบางข้างนอกนี่เป็นโซนแบบสบายๆนั่งสบายๆนะครับแต่ว่าต้องใช้ ระฆังสั่งของนะครับตีระฆังเอานะครับ ลูกค้าก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ รายการผู้พันพาเที่ยวปั่นไปเที่ยวไปขี่ไปบิดไปชิมไปก็จะพาไปทานหลายๆที่นะครับบรรยากาศ ดีๆอาหารดีๆแล้วก็ดนตรีไพเราะนะครับก็ให้ดูนะครับว่าร้านของเขาเนี่ยมี การถ่ายทอดฟุตบอลด้วยนะครับมี โปรเจคเตอร์ทีวีให้ดูนะครับร้านอยู่ที่ หมู่ที่สี่ตำบล ศรีโพ หรือศรีโพธารามอำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่นะครับบรรยากาศก็ร่มรื่นเป็นแบบบ้านสวนนะครับมาแล้วก็สบายๆเป็นกันเองผมเองก็วันนี้มานั่งทานเป็นพวกหมูจุ่มอร่อยๆนะครับ รับรองว่า สุดยอดนะครับให้ดู บรรยากาศ รอบๆของร้านเขานะครับผมพามาดูนะครับก็เป็นบรรยากาศที่ง่ายๆและเป็นกันเองเป็นแบบบ้านสวนนะครับ รายการผู้พันพาเที่ยวปั่นไปเที่ยวไปขี่ไปบิดไปวันนี้ขี่มานะครับมาเที่ยวมาชิมก็ให้ดูนะครับว่านี่เบื้องหลังของความอร่อยนะครับอยู่ข้างหลังนี่นะครับ อร่อยแน่นอนนะครับเนี่ยฮะเจ้าของร้านก็คุณปุ๊กกี้นะครับ กำลังทำอาหารให้แล้วก็ทำตามออเดอร์นะครับอร่อยมากนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนมาใช้บริการที่ฮิมล่องนะครับ หรือฮิมล่องนะครับก็เป็น เออเป็นลำริมริมน้ำเบืองเนี่ยนะครับอร่อยนะครับอาหารอร่อยดนบรรยากาศเยี่ยมดนตรีก็เพราะนะครับมีเพลงเพราะๆให้ฟังนะครับ อย่าลืมนะครับรายการผู้พันพาเที่ยวพาไปเที่ยวหลายๆที่นะครับที่แปลกๆใหม่ๆบรรยากาศนี่ก็ แล้วแต่ที่เราจะเลือกนะครับ ครับก็อยากจะฝากไว้นะครับรายการผู้พันพาเที่ยวนะครับขี่ไปเที่ยวไปชิมไปอร่อยอร่อยนะครับก็พามาเที่ยวนะครับและเรามาพบกันนะครับติดตามรายการผู้พันพาเที่ยวได้ผ่านช่อง TikTok YouTube Instagram Facebook ชื่อรายการเดียวกันนะครับและพบกันใหม่นะครับกับรายการผู้พันพาเที่ยวในคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ
เหนื่อยหน่อยนะ อยู่กับฉัน เมื่อสิ่งที่ฝัน นั้นมันไม่ง่ายเลย และวันนี้ฉันรู้ ต้องเหนื่อยหนักกว่าที่เคยแต่เธอ ก็ยังยิ้มได้ ไม่คิดจะยอมแพ้ เราก็ไม่แพ้ แค่เพียงทางไม่มีดอกไม้ให้ก้าวเดิน คุณเขาหรือขวากน้ำด้วยรักมันคงไม่ยากเกิน ที่จะ